ได้เวลา เอาดีเข้าตัว หลังจาก อี พี ที่แล้วคุณยังเชื่อว่าตัวเองมีเหตุผลมากกว่าอารมณ์ไหมครับ สวัสดีครับพบกับผม Chatchawan Sangpreedeekorn และรายการเอาดีเข้าตัว รายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน อี พี ที่แล้วผมมาชวนคุยกันด้วยเรื่องของเหตุผลกับอารมณ์นะครับกับการทดลองทางเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่ชี้ให้เราเห็นว่าหลายครั้งที่เรามักจะคิดว่าตัวเราเนี่ยมีเหตุผลมากกว่าอารมณ์นะฮะการกระทำต่างๆของเรานะครับเป็นไปด้วยเหตุผลเราใช้อารมณ์น้อยมากนะครับในขณะที่คนอื่นๆรอบตัวเราเนี่ยส่วนใหญ่มักจะใช้อารมณ์ เราคิดแบบนั้นไหมฮะหลายๆท่านน่าจะคิดแบบนั้นแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนรอบข้างของเราถึงใช้อารมณ์ในขณะที่เราเนี่ยช่างเป็นคนที่มีเหตุผลซะเหลือเกิน แต่ว่าการทดลองในตอนที่แล้วนะครับชี้ให้เราเห็นว่าบางครั้งเหตุผลเนี่ยมันก็โดนอารมณ์นะครับกลบนะฮะเพราะว่าอารมณ์มันมาเต็มเหลือเกินอย่างการทดลองตอนที่แล้วนะครับมันทำให้เราเห็นว่าแม้กระทั่งการที่เราจะได้เงินฟรีๆแต่เราก็ปฏิเสธที่จะได้รับเงินนั้นสาเหตุเป็นเพราะอะไรสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะฮะสามารถกลับไปย้อนฟังกันได้เลยแล้วก็อย่างที่ผมติดเอาไว้นะฮะตอนที่แล้วว่าวันนี้ยังมีการทดลองอีกหนึ่งการทดลองนะครับที่จะมายืนยันว่ามนุษย์เรานะครับมีเหตุผลหรืออารมณ์มากกว่ากันถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะฮะไปฟังการทดลองการทดลองนี้กันได้เลยครับ แต่ว่าก่อนที่จะเล่าเรื่องของการทดลองนะฮะผมขอแอบถามก่อนว่าทุกคนที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับรู้จักการประมูลของกันไหมครับ การประมูลของนะฮะก็คือการที่ใครก็ตามนะฮะที่เสนอราคาที่สูงที่สุดก็จะได้สินค้าหรือว่าของชิ้นนั้นไปนะครับโดยสินค้าที่เอามาประมูลแต่ละครั้งเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะประเมินค่าไม่ได้นะฮะอย่างเช่นเป็นรถเก่านะครับเป็นของสะสมนะครับหรือว่าเป็นผลงานทางศิลปะซึ่งราคาเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ที่จะมาประมูลนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นการที่เราประมูลได้ถูกประมูลได้แพงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของจิตใจ หรือว่าบางครั้งนะครับก็อาจจะมีการประมูลสินค้าจริงๆนะฮะอย่างเช่นเอ่อ eBay นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์ขายของมือสองเนี่ยนะครับคนก็จะมาประมูลกันแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยราคาที่เขาจะประมูลนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับมูลค่าของของชิ้นนั้นนะฮะซึ่งเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าถ้าของชิ้นนั้นมันหาได้ง่ายนะครับราคาเนี่ยมันก็จะไม่เกินราคาสินค้าแต่ว่าถ้าเกิดของเนี่ยมันกลายเป็นของหายากไปแล้วมันกลายเป็นของสะสมไปแล้วราคามันก็อาจจะดีขึ้นไปนะครับสูงกว่าราคาตั้งต้นหรือว่าราคาจริงๆของมัน ทีนี้นะฮะการทดลองวันนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการประมูลนะครับแต่ว่ามันจะแปลกไปนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ได้มาประมูลสินค้าแต่ว่าเราจะให้ทุกคนนะฮะเอาเงินมาประมูลเงิน เงินแบบปกตินี่เลยนะฮะกติกาก็คือว่าเขามีแบงค์พันอยู่หนึ่งใบนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาททีนี้กติกาก็คือว่าใครที่ให้ราคาแบงค์ใบนี้นะครับในราคาที่สูงที่สุดเนี่ยก็คือจ่ายเงินตามที่ประมูลนะครับแล้วก็เอาแบงค์ หนึ่งพัน กลับไป แต่ว่าผู้ที่จัดการทดลองนี้ขึ้นมานะครับก็เพิ่มกติกาเข้าไปเพื่อความสนุกนะฮะเขาบอกว่าคนที่ประมูลได้เป็นอันดับที่สองนะครับนอกจากจะไม่ได้แบงค์ หนึ่งพัน นั้นกลับไปแล้วเนี่ยยังจะต้องจ่ายเงินในราคาที่เขาเสนอขึ้นมา หมายความว่าคนที่ประมูลได้อันดับหนึ่งนะครับจะได้แบงค์ หนึ่งพัน ไปแต่ว่าถ้าเป็นอันดับที่สองนะฮะจะต้องจ่ายเงินโดยที่ไม่ได้แบงค์กลับไป ฟังเหตุผลแบบนี้แล้วนะครับอยากจะลองเข้าร่วมประมูลกันไหมครับ บางคนอาจจะไม่อยากนะฮะถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าตัวเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นที่หนึ่งแต่ว่าทีนี้นะครับปรากฏว่ามีผู้เข้าร่วมการทดลองนะฮะมีผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมการทดลองดังนั้นนะครับการประมูลก็เลยเริ่มขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มมีคนเสนอเงินมูลค่าต่างๆเข้ามานะฮะแน่นอนว่าก็เริ่มจากมูลค่าต่ำๆก่อนนะครับว่าอ่ะเป็นห้าบาทนะครับสิบบาทยี่สิบบาทก็คือกติกาเนี่ยเขาบังคับเอาไว้นะฮะว่าทุกขั้นของการที่เงินจะเพิ่มขึ้นเนี่ยต้องเพิ่มขึ้นที่ห้าบาทนะครับก็ประมูลกันเข้าไปนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีคนถอนตัวนะครับจนตัวเลขนะครับมันค่อยๆสูงขึ้นแล้วมันก็เหลือผู้ท้าชิงอยู่แค่สองคนนะฮะผลัดกันไปเรื่อยๆนะครับจนยอดเนี่ยมันมาอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาท ตอนนี้นะฮะคนที่เสนอเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเนี่ยก็รู้สึกว่ายังไงเนี่ยเขาน่าจะต้องชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าอีกคนนึงเสนอมาที่ หนึ่งพัน บาทเท่ากับว่าเกมนี้เนี่ยจะมีคนเท่าทุนนะฮะหรือว่าไม่ได้กำไรเนี่ยทั้งสองคนเลยนะครับนั่นก็คือคนหนึ่งจะต้องจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาทเพื่อได้เงิน หนึ่งพัน บาทเข้ามาคนนี้ก็คือเจ้านะครับกับอีกคนนึงต้องจ่ายเงินถึงเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ถ้าเกิดว่ามนุษย์เรานะครับตั้งอยู่บนสมมติฐานที่บอกว่าเราเป็นคนมีเหตุผล เราก็ไม่ควรที่จะประมูลกันต่อถูกไหมครับเพราะว่ายิ่งทำไปนะฮะก็จะยิ่งมีแต่คนเจ็บตัว แต่ผลปรากฏว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพราะคนที่อยู่อันดับที่สองนะฮะคือตอนนั้นเป็นเก้าร้อยเก้าสิบนะครับก็เสนอสู้นะครับไปที่ หนึ่งพัน บาท ทีนี้นะครับสถานการณ์ยิ่งหนักหน่วงเข้าไปอีกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่สองก็คือเราให้ราคาเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทเราก็ควรจะหยุดถูกไหมฮะเพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนไม่ได้กำไรแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าคนที่สองนะฮะกลับสู้ราคาเป็น หนึ่งพันห้า บาทนะครับแล้วก็สู้กันไปเรื่อยๆนะฮะจนสุดท้ายแล้วเนี่ยผลมันจบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับโดยที่คนที่สองเนี่ยประกาศยอมแพ้นะครับที่ราคา หนึ่งพันเก้าสิบห้า บาทจากการทดลองนี้นะฮะคำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับเกิดขึ้นมาด้วยเหตุผล มีใครสามารถอธิบายได้ไหมครับว่าเหตุผลที่ว่ามันคืออะไร จากการวิเคราะห์ของนักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะฮะเขาได้คำตอบมานะครับว่าทั้งหมดนี้นะฮะเกิดมาจากอารมณ์นะครับแล้วก็ความรู้สึกที่ว่ามนุษย์เรา กลัวการสูญเสียโดยเฉพาะการสูญเสียสิ่งที่เป็นต้นทุนในใจของเรานะฮะนั่นก็คือว่าคนที่ร่วมประมูลอยู่นะครับก็จะคิดว่าถ้าเกิดว่าเรายอมแพ้ตอนนี้นะฮะเราจะต้องเสียเงินเป็นจำนวนเงินเก้าสิบห้าบาทต้องเสียเงินเป็นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากสูญเสียนะฮะอารมณ์เนี่ยก็เลยทำให้เราสู้ต่อไปนะฮะสู้ต่อไปโดยที่เราคาดหวังว่าทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้เราชนะเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องสูญเสียเงินจำนวนที่เราเคยประมูลมาก่อนหน้านี้ สุดท้ายนะฮะกลายเป็นว่าทั้งสองคนต้องสูญเสียหมดเลยนะฮะไม่มีใครได้กำไรจากกิจกรรมนี้คนที่ได้กำไรก็คือคนที่จัดการประมูลนั่นเอง คำถามต่อมานะฮะก็คือว่าแล้วการทดลองหรือว่าผลจากการทดลองนี้สอนอะไรเราครับ จากผลของการประมูลครั้งนี้นะครับเราน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยการใช้อารมณ์บางครั้งก็ไม่ได้ก่อให้เกิดผลดีเพราะว่านอกจากจะทำให้ผู้ที่เข้าร่วมประมูลเนี่ยได้กำไรน้อยลงแล้วนะฮะบางครั้งยังทำให้เราขาดทุนไปอีกด้วยซึ่งก็อาจจะเหมือนกับหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราใช้อารมณ์นะฮะใช้ความมุทะลุนะครับแล้วก็ขาดสติในการที่จะทำเรื่องราวต่างๆบางครั้งมันอาจจะทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีก็เป็นได้ครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า you can't substitute emotion for reason เหตุผลยังไงก็ไม่สามารถใช้อารมณ์มาแทนได้ครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคนสวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.